ผักไหมคะ ผัก เอ้ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ยอะมองไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยทำอะไรของคุณเนี่ย
ขับรถภาษาอะไรอ่ะไม่เห็นเหรอว่าฉันขายผักอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย แล้วใครใช้ให้คุณมาตั้งแผงขายผักตรงนี้วะเห็นไหมมันเลยถนนออกไปอ่ะมันเป็นทางรถผ่าน
ไม่รู้อะ ยังไงนายก็ต้องรับผิดชอบรับผิดชอบมาเลยนะ
เฮ้ย แล้วที่คุณเอาผักปลาใส่รถผมอ่ะใครจะจ่ายค่าทำความสะอาด ไม่รู้ว่าผมไม่รับผิดชอบไปทั้งนั้นอ่ะ
คิดจะหนีเหรอฮะ โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย เป็นอะไรมากปะเนี่ย
เจ็บมากเลย สงสัยข้อเท้าจะพลิกอ่ะ วันนี้วันสวยอะไรของฉันเนี่ย มาขายของ เสียของไม่พอเจ็บตัวอีก เพราะนายเลย ตังหาหมอก็ไม่มีจะทำยังไงเนี่ยโอ๊ย ปล่อยให้ขามันเจ็บอย่างนี้แหละ
เอองี้คุณเดี๋ยวผมพาไปหาหมอแล้วกันไป
ฮะฮะ
เออนะ
ฮะ
ค่อยๆ
โอ๊ย
ไป โอ้ย
นี่บ้านคุณเหรอ
อืม ตามสบายนะไม่ต้องเกร็ง
จะไม่ให้เกรงได้ไงบ้านใครก็ไม่รู้ชื่อคุณฉันก็ไม่รู้จักอีก
เสียงดังโวยวายเลยฮะ เบส แล้วยีนี่มันเป็นใครอะ
อ๋อว่าเขาชื่อ อะไรนะ
ชื่อจีนค่ะสวัสดีค่ะ
คืองี้นะวา คือ ผมทำจินเขาเดือดร้อนอ่ะก็เลยจะให้จินมาพักที่บ้านเราสักพักอ่ะ
ไม่อะใช่มาพักที่นี่ได้ไง ว่าไม่ยอมอะ ชื่อเสียงเรียงนามอะไรก็ไม่รู้ไม่มีหัวนอนไปเท้าด้วยซ้ำอะเธอเป็นใครมาจากไหนฉันไม่ให้พัก
ว่า เรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะวันนี้ผมเหนื่อย
ไม่ ฉันบอกว่าไม่ก็คือไม่สิฉันไม่ให้พักที่นี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
จิน ผมว่าเดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันเหนียวตัวไปหมดละ ไปเดี๋ยวผมพาไป
เอ้าก็บอกว่าไม่ไงเบสเบส
ว่า แต่งหน้าทำไมอ่ะจะออกไปข้างนอกเหรอ
วันนี้ว่าจะออกไปเมาท์มอยกับเพื่อนๆอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเตรียมกับข้าวให้หน่อยสิ
เบส เบสก็หัดทำเองบ้างสิ ไม่ใช่อะไรก็รอแต่ฉันรอแต่ฉันน่ารำคาญจริงเลย
ว้ากลับมาแล้วเหรอ คือ เบสมีเรื่องจะปรึกษา มันมีพ่อค้าปุ๋ยคนใหม่มาติดต่ออะคือปุ๋ยมันราคาถูกแล้วก็ดีมากเลยนะ แต่เบสคิดว่าถ้าไปซื้อกับเขาอ่ะ แล้วเจ้าที่เบสไปซื้อประจำอ่ะจะมีปัญหาหรือเปล่า
อืม ทำอะไรก็ทำไปสิ
แต่ ปุ๋ยมันก็ถูกและคุณภาพดีจริงๆอ่ะ แต่เบสกลัวว่าถ้าไปซื้ออ่ะ เขาจะโกรธเบสไหมอ่ะคนที่ไปซื้อประจำอ่ะ
เบส อันไหนถูกก็ซื้ออันนั้น แล้วหน้าที่หลักของเบสทุกวันเนี้ยนะ ก็มีหน้าที่อย่างเดียวเลยคือ หาเงินให้ฉันใช้เยอะๆ เข้าใจปะ
เลิกเล่นโทรศัพท์สักทีได้ปะ ว่าที่เบสกำลังคุยอยู่เนี่ยมันสำคัญนะ
นี่เบส อยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยน่ารำคาญ
เบส ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
จิน ไม่เป็นไรหรอก จิน ผมปรึกษาหน่อยสิ ถ้าสมมติว่าจินต้องซื้อของกับพ่อค้าคนใหม่ที่เข้ามาติดต่อแต่ของเขาดีแล้วก็ถูกมากเลยนะ แต่ พ่อค้าคนเก่าที่จินซื้อประจำอ่ะเขาอาจจะเคืองอ่ะเป็นจินจะทำไงอ่ะ
ถ้าเป็นจินเหรอ จินก็คงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดนั่นแหละ เบส จะทำอะไรอ่ะ อย่าคิดถึงใจคนอื่นเขาให้มากบางทีเนี่ย เขาอาจจะเอาเปรียบเบสอยู่ก็ได้นะ แต่ก็เอาเป็นว่า เบสจะทำอะไรอ่ะก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแล้วกัน
ขอบใจมากนะ ว่า ช่วงนี้เราไม่มีเวลาให้กันเลยนะ วันวันวาก็เอาแต่แต่งตัวไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ เบสบอกตรงๆนะ ถ้าวายังเป็นแบบนี้อีกอ่ะเบสไม่โอเคนะ
นี่เบส ถ้าเบสเหงาเบสก็ไปอยู่กับอีบ้านนอกนั่นสิ ไหนเบสบอกว่าจะให้มันอยู่ที่นี่แค่3 วันไงนี่กี่วันแล้ว
เฮ้ยวาอย่าพานได้ปะ คนที่เบสอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยอ่ะก็คือวานะเราสองคนเป็นผัวเมียกันนะ
แล้วไง ฉันบอกแล้วนะ ถ้าฉันยังเห็นหน้ามันอยู่อย่าหวังว่าเบสจะได้เห็นหน้าฉันอีก
วา วา
โอ้นี้เซ็กซี่มากเลย
วานี่มาอะไรกันเนี่ย
เบสกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ นี่ผู้ชายคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันเองฉันอธิบายได้ทั้งหมดเลยนะ
วาคิดว่าเบสเป็นเด็กอมมืออยู่ไง อ๋อ แต่เบสก็รู้แล้ว ทำไมวาถึงเปลี่ยนไปอ่ะ
ก็ได้ ฉันยอมรับก็ได้ แต่เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเพราะเบสนั่นแหละ ใครบอกให้เบสเอาอีบ้านนอกนะเข้ามาอยู่ที่บ้านของเราล่ะ เบสทำได้ฉันก็ทำได้ทำไม
เลิกแถได้แล้ววา จีนเขาเพิ่งมาอยู่กับเราอ่ะ คุณน่ะเปลี่ยนไปตั้งนานละ แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราสองคนก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว เชิญคุณอยู่กับมันเถอะ เป่าคุณนะ แล้วไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีกนะ
เบส เบส เบส
โอ้ย ไหนบอกไม่มีผัวไงนี่หลอกพี่มาตลอดเลยเหรอที่ผ่านมา
พี่ช้าง แต่ตอนนี้ฉันโสดแล้วนะโสด
ไม่โสดนะ ก็ที่ผ่านมาเธอหลอกพี่ทำไมเธอบอกเธอไม่มีผัวเธอโสดไง โถ่เอ้ยเราเลิกกันจบกันที่นี่แหละ
พี่ช้างไปด้วยสิ โอ๊ยพี่ช้าง